เรามาปลูกป่าอาหารเพิ่มนะ กะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะไก่ขันบ้านทุ่งเนาะไก่ขันบ้านทุ่งกับโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ กะ เฮากะเฮ็ดป่าอาหารนะ สร้างป่าอาหารเป็นของตัวเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งนา เริ่มเฮ็ดโคกหนองนามาเข้าสู่ปีที่สองแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮากะเฮ็ดมาเรื่อยๆแหละทำทุกวันเนาะค่ะเนาะ เราก็มีการปลูกทุกวันนะ วันละนิดวันละหน่อยตามความสามารถเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งกะจะมาปลูกข่า ขยายข่าเพิ่มเนาะค่ะเนาะ ข่านะเฮากะ ขยายไปได้หลายแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮากะมาปลูกเพิ่มเนาะค่ะ แล้วก็จะพาไปปลูกไอ้ ผลไม้ป่าเนาะค่ะเนาะกะ บกบกจั่งซี้นะบกบกบกม่วงมะขามเนาะค่ะเนาะก็คือ มันก็จะมีผลไม้ป่าแหน่แล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะเฮาก็มีการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ทำโคกหนองนานี่เพื่ออยู่เพื่อกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็อยากจะบอกทุกๆคนเนาะภาวะทุกวันนี้มันเป็นภาวะโลกร้อนภาวะโลกเดือดภาวะขาดแคลนอาหารเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่สิเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ บอกทุกๆคนแหละซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ มาเฮ็ดโคกหนองนาไว้นี่แหละเพื่อที่เฮาจะได้ปลูกอยู่ปลูกกิน การทำโคกหนองนาน่ะมันแล้วแต่จุดประสงค์ของใครของมันเนาะค่ะเนาะเป้าหมายของใครของมันเนาะ อย่างเป้าหมายของไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็คือว่า เฮามาสะสมป่าอาหารเป็นของตัวเองเนาะ บ่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดไหนบ่ว่าจะเป็นไม้ป่าบ่ว่าจะเป็นไม้พื้นบ้านอิหยังก็ตามแต่นะ ที่มันกินได้เนาะค่ะเนาะไก่ขันบ้านทุ่งนะพยายาม หามาปลูกเนาะ สำหรับป่าอาหารเนาะบนเนื้อที่ของไก่ขันบ้านทุ่งที่เฮ็ดโคกหนองนาอยู่นี่ยี่สิบกว่าไร่นี่ไก่ขันบ้านทุ่งนะ จะพยายามสรรหา ผลไม้ที่กินได้นะบ่ว่าจะเป็นไม้ป่าบ่ว่าจะเป็นไม้พื้นบ้านบ่ว่าจะเป็นผลไม้ อิหยังก็ตามแต่เนาะเฮาจะเน้นของป่าซะส่วนใหญ่เนาะของป่าที่กินได้เนาะค่ะเนาะ เฮากะสรรหามาปลูกเนาะเพื่อที่เราจะได้มีอาหารการกินเนาะค่ะเนาะ อนาคตเนาะอนาคตมันเป็นภาวะอดอยากภาวะขาดแคลนอาหารนี่เฮาก็ต้องมีอยู่มีกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ สวนของไก่ขันบ้านทุ่งน่ะกล้วยน่ะออกทุกต้นเลยนะ สำหรับกล้วยของ Kaikhan Banthung เริ่มแตกหน่อเริ่มให้ผลผลิตแล้วเนาะค่ะเนาะ เข้าปีที่สองของ Kaikhan Banthung นะเริ่มเห็นผลหลายสิ่งหลายอย่างนะ อันนี้ก็อยากจะบอกทุกๆคนเนาะผู้ใดมีที่มีทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตุนอาหาร ตุนเสบียง ไว้ในที่ของตัวเองบ้างเด้อค่ะเด้อเพราะว่า เฮารู้สึกว่าภาวะ อดอยากอาหารภาวะบ่มีอยู่บ่มีกินนี่มันมันฝืดเคืองมันทรมานนะ มันทรมานน่ะกับการที่เฮาบ่มีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเฮาต้องมา สะสมอาหารเฮาต้องมาปลูกป่าอาหาร เป็นของเฮาเองเนาะสะสมไว้ในที่ของตัวเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ออกจากปลูกข่าแล้ว Kaikhan Banthung ก็จะมาปลูกบักบกเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดยังบ่เคยเห็นต้นบักบกนะก็เป็นไม้ป่าเนาะต้นใหญ่ๆนะ ต้นใหญ่มากเลยล่ะสำหรับบกน่ะ กะบกกะบกอะเนาะก็ลอง search เน็ตเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่นะ Kaikhan Banthung ขุดมาอยู่ สามต้นเนี่ย เฮาก็เอามาปลูกเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นบักบกบ่ว่าจะเป็นรวงไทรนะรวงไทรก็ผลไม้ป่านะแล้วก็ มันจะมีต้นจิกต้นหยังเนาะที่กินได้นะเฮาก็สรรหามาปลูกเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung น่ะจะพยายามเน้นไม้ป่านะไม้ป่าที่กินได้เพราะว่าไม้ป่านี่ เฮาบ่ต้องดูแลหยังเลยเนาะค่ะเนาะคือเฮาปลูกลงดินน่ะปลูกในที่ของเฮาแล้วเฮาก็รอ รอมันใหญ่น่ะ ไม้ป่าบ่ต้องดูแลเลยเด้อบ่ต้องบ่ต้องให้ปุ๋ยบ่ต้องให้อาหารบ่ต้องให้หยัง ก็คือ ปลูกแรกๆปลูกใหม่ๆเลยนี่เฮารดน้ำให้ ให้จักหน่อยเนาะเฮารดน้ำให้แต่ว่าถ้าแม่นว่าเฮาปลูกหน้าฝนแล้วฝนตกทุกวันทุกวันเฮาก็บ่ต้องรดน้ำก็ได้เนาะ เพราะว่าไม้ป่าเนี่ยเขาจะเขาจะปรับสภาพได้ดีนะเขาจะเขา คือเขาเขาเจริญเติบโตได้ได้ทุกสภาพดินน่ะสำหรับไม้ป่าน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ Kaikhan Banthung ถึงชอบไม้ป่านี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นไม้ป่าที่กินได้นะเฮาเฮาเน้นของกินได้เนาะค่ะเนาะ บ่กินหน่วยก็กินยอดบ่กินยอดก็กิน กินเปลือกกินหยังก็ว่าไปเนาะก็คือว่า มันต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งกินได้เนาะค่ะเนาะเฮาก็เอามาปลูกเนาะ สำหรับบกนี่เป็นไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะต้นใหญ่ไม้ใหญ่น่ะ สองสามคนโอบเลยนะถ้าแม่นว่า แบบว่าถ้าแม่นว่ามันต้นใหญ่อีหลีนี่นะต้นบกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีกนานแหละอีกนานกว่าจะใหญ่เนาะกว่าจะเติบโตกว่าจะใหญ่ให้ ให้เป็นต้นไม้ใหญ่ได้มันอีกหลายปีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็เริ่มปลูกไว้แหละ Kaikhan Banthung นะเริ่มสะสมอาหารเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเป้าหมายการเฮ็ดโคกหนองนาของ Kaikhan Banthung กะ เฮาจะมาสะสมอาหารเฮาจะมาตุนเสบียง ไว้ในที่ของตัวเองเนาะพืชผักทุกอย่างที่กินได้ บัวจั่งซี้นะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนี่ยสรรหาอยู่บัวหลวงเนาะ ไปร้านใดก็บ่มีขายเนาะ มีแต่บัวฉัตรเพิ่นว่าเนาะ บัวฉัตรน่ะมันเป็นบัวไอ้บูชาพระเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็บ่ซื้อมาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็อยากได้บัวหลวงที่กินเม็ดได้เนาะค่ะ นี่นะ ออกจากหันมาเฮาก็มาปลูกตามไร่ทางเนาะค่ะเนาะ ตาม ตามริมทางนี่ล่ะ ถนนหนทางที่เฮาตัดขึ้นมานี่ล่ะ เฮาตัดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะใส่ในโครงการโคกหนองนาเฮาโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ มันก็ยังบ่เป็นถนนหนทางดีดอก แต่ว่าเฮายังบ่ทันมีหินมีหยังใส่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพื้นที่ว่างนี้มันก็จะเป็นทางรถแล่นนี่ล่ะ เฮาก็มาปลูกไว้เนาะ อันนี้บักม่วงเนาะค่ะเนาะ มะม่วง มีมะม่วง มี มีต้นค้อนะ มีหมากค้อ มีหมกม่วง มีมะขาม มีบกบกนั่นล่ะ มีข่า มีหยังเนาะ ก็คือแล้วแต่เฮาจะมีแหละ เฮามี เฮามีหยังเฮาก็ปลูกไปเนาะ สะสมไว้เนาะค่ะเนาะ สะสมไว้กว่าจะใหญ่กว่าจะเจริญเติบโตนี่ก็ใช้เวลาอีกหลายปีอยู่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็คาดหวังนะ คาดหวังว่าจะได้ร่มเงานะ สำหรับมะม่วง สำหรับไอ้ไม้ป่าน่ะ อย่างบกบกที่ไก่ขันบ้านทุ่งปลูกมานี่ สิ่งที่เฮาคาดหวังก็คือร่มเงาเนาะ เฮาอยากมีร่มเงาในพื้นที่ของเฮาเนาะ เพื่อความร่มเงาที่ดีนะ เฮาก็ปลูกไม้ใหญ่ไว้ตามริมทางนี่ล่ะ โดยเฉพาะบักข่อเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บักข่อน่ะ บักข่อไอ้ไม้ป่าน่ะ ไม้น่ะดีมากเลยนะ มัน มันไม่ได้กินเฉพาะลูกได้นะ ตัวไม้ ตัวไม้เองน่ะ ก็ ก็แน่นน่ะ เนื้อ เนื้อไม้น่ะ ทำฐานก็ดี ทำฟืนก็ดีน่ะ แล้วก็ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆน่ะ ก็เอามาเลื่อยเป็นไม้ เอาไปทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม้ดีนะ ไม้ดีอยู่ สำหรับต้นค้อเนาะค่ะเนาะ บักค้อส้มเนาะค่ะ เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งน่ะปลูกไปเรื่อยๆแหละ ปลูกไปทุกวันนะ วัน วันละต้นน่ะ อย่างวันไหนไม่ได้ปลูกเลยก็คือวันละหนึ่งต้น วันละหนึ่งต้นน่ะ บางที่ก็ไป ไปปลูกตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ฝังตะไคร้แหน่จักหนึ่งต้นจั่งซี้นะ ก็คือมันต้องได้ปลูกทุกวันน่ะ สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งนะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดโคกหนองนานี่เฮาเริ่มต้นใหม่เนาะ เริ่มต้นมาเข้าปีที่สองแล้วมันยังบ่ทันลงรอย บ่ทัน บ่ทันเป็นรูปเป็นร่างดีเนาะ เฮา ซึ่งก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ เฮาก็พยายามสรรหานี่ล่ะ สรรหามาปลูก สรรหามาใส่เนาะ เอาให้เต็มพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผลลัพธ์ ที่ได้มันก็มีบางต้นที่ตายไปนั่นล่ะ เฮาก็ต้องยอมรับเนาะ ก็คือตายก็คือหาใหม่มาปลูกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง การที่เฮาปลูกไป สมมุติว่าเฮาปลูกไปร้อยต้นนี่มันบ่แม่นว่าสิขึ้นร้อยต้นนะ คาดหวังอยู่ที่ห้าสิบต้นนี่ก็ก็ดีใจแล้วเนาะ ก็คือห้าสิบห้าสิบน่ะ อีกห้าสิบนี่เฮาก็ต้องต้องเบิ่งแหละ แล้วเฮาก็ไปหาต้นใหม่มาปลูกเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้บักม่วงเนาะค่ะเนาะ เฮาปลูกตามลายทางถนนหนทางของเฮานี่ล่ะ ปลูกไปเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนแหละ ในเรื่องภาวะขาดแคลนอาหารในเรื่องภาวะโลกร้อนนะ เราจะต้องไม่อดตาย เราจะต้องไม่หิวโหยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮามีที่มีทางเฮาปลูกกินเด้อ เฮามาสะสมอาหารไว้ในที่ของเฮาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แนะนำทุกๆคนแหละ ซึ่ง Kaikhan Banthung เองนี่ก็เฮ็ดมาก็อย่างที่บอกแล้วว่าเข้าปีที่สองแล้วเนาะ เฮาก็มารอเบิ่งมารอติดตามเบิ่งแหละก็รอติดตามเบิ่งผลงานของ Kaikhan Banthung เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็อยากจะบอกว่าเฮาน่ะเหนื่อยนะ เหนื่อยเหนื่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ท้อนะ ยอมรับว่ามันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยนะ ปีสองปีแรกนะต้องดูแลมันเหนื่อยเหนื่อยนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ท้อถอยเนาะ เฮาพยายามเนาะค่ะ เฮาพยายามเฮ็ดอยู่เนาะ แต่ว่าผลลัพธ์จะได้ออกมาส่ำใดเฮาก็ต้องยอมรับสภาพนั่นล่ะ แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สะสมอาหารในที่ของเราเนาะค่ะ